สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวสกุชชี่นะ พอดีวันนี้เป็นคลิปแรกของเราเลยนะ ก็ ที่จริงเรามีchannel ของเราอยู่แล้ว แต่ว่า ตอนนั้นเรา เราไม่มีที่ตั้งกล้องใช่ไหมโทรศัพท์กล่องนะโทรศัพท์เก่าแต่ก่อนนี้channel ชื่อว่ามิวซ่าเป็นโทรศัพท์แต่ก่อน แต่คราวนี้เราใช้แท็บเล็ตถ่าย แต่ว่า โทรศัพท์เก่าตอนนั้นจะสอนทำสไลม์ตอนคลิปก่อนแล้วจากนั้นมันก็ตกน้ำนะ ตกทั้งน้ำกาวเลย แล้วก็พังนะคะลำโพงแตกอะไรแตกหมดเลยอะแบบเสียเลยอะก็เลยต้องเอาแท็บเล็ตมาถ่ายแทนนะ โอเคค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นคลิปแรก เราก็จะรีวิวสกุชชี่ก่อนแรกเลย โอเคค่ะ ชิ้นที่หนึ่งเราจะมารีวิวของที่ไม่เคยรีวิวตอนคลิป คลิป คลิปตอนที่โทรศัพท์เก่านะยังไม่เคยรีวิวสกุชชี่ที่ไม่เคยรีวิวตั้งแต่ได้มาสองสองสามวันก่อนแล้วอันหนึ่งจะเป็นครีมพับคิตตี้ค่ะ นุ่มมาก สีส้มสโลเวอร์หอมด้วยชอบมาก อี นี่จะเป็นไส้สีขาวนะคะ แล้วซื้อมาจากเพื่อนนะเพื่อนเราขายถูกมากเดี๋ยวจะให้ชื่อร้านไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน เนี่ยนี่มันจะนุ่ม slow มากแล้วก็หอมมาก โอเคถ้างั้นเดี๋ยวดูอย่างต่อไปแล้วมันก็จะเป็นหมีเบสโดนะคะ ก็นี่ slow มาก ชอบมากๆ น่ารัก อันนี้ก็ซื้อมาจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ นุ่ม slow นะ โอเคค่ะเห็นต่อไปก็จะเป็น แก้วกาแฟค่ะ สั่งซื้อมาก็นานพอสมควรแต่ว่าไม่ค่อยได้ก็ไม่ได้รีวิวนะ ผมไม่ได้รีวิวอ่ะนี่ก็จะเป็น ball chain สีเงินกับ แท็กนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ปลาไทยากิ นะคะ นิ่มๆ แต่ก็แข็งๆอยู่นะโคตรมันก็เกือบจะแบบโคตรแข็งนี่ก็จะมีปักกี้นะคะ สายยืดมีแพ็กเกจนะ แต่เราใส่ แพ็คไว้อีกที ที่เราห่อถุงใหญ่ก็มีแพ็กเกจอยู่ข้างในด้วย จะเป็นสีใส สติกเกอร์ นี่จะเป็นอย่างนี้ปลาไทยากินะคะ ข้างหลังก็จะมีแท็กด้วยของปลาไทยากิเลยโอเคค่ะงั้นต่อไปก็จะเป็นไก่ออกไข่ค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ อุ้ยอ้าตายแล้วตายแล้วตายแล้วโทษทีกล้องร่วงโอ๊ยอีกแล้ว โอเคค่ะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ เนื่องจากเมื่อกี้กล้องล้มนะคะแล้วตั้งกล้องไม่ดีนะ เพราะว่าเราไม่มียังไม่มีที่ตั้งกล้องเลย โอ้ย นะ เวรกรรม ตอนนั้นก็ไม่มีที่ตั้งกล้อง โทรศัพท์ก็เสียตกน้ำนี่ไก่ออกไข่ ตึ๊บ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 นี่ก็สั่งใส่จากแบบใส่เลยอะ่ะยูไก่ออกไข่นะน่ารัก อ้าวอ้าวนะน่ารักอันนี้ก็ซื้อมาจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นพีทอยเหมือนกันนะคะแต่อุ้ย อีกแล้ว ไอ้บ้า เออ โฟกัส นี่อย่างต่อไปก็จะเป็นช่วงนี้กล้องร่วงบ่อยนะ ต้องระวังเคแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ กล้องตกบ่อยก็ขอโทษด้วย เนื่องจากตั้งกล้องไม่สวยนี่ก็จะเป็นกล้องสควีทอยโบแดง ตุ๊บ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 มีอะไรเส้นแล้วก็มี ball chain สีเงินไหน
ไหน ทายากิ
อยู่กับเพื่อนนะคะตอนนี้
สกุชชี่คอลเลคชันแกเหรออันเนี้ย
อืม
อ้าวเหลือแค่นี้เหรอ
ไม่อยู่อยู่ข้างบนอีกแต่นี้รีวิวแค่อันที่
เอามาดิ ของใหม่
ของใหม่ที่ไม่เคยรีวิวตอนคลิปเก่า โฟกัสสิ
ตั้ง channel ใหม่ใช่ปะ
ใช่ มองไม่ค่อยเห็นนะ แต่นี้มันเห็นชัดมาก
หอมมากเลยอยากได้เนี่ยปังแผ่นชิตตี้หายเลย
นี่นะคะ อย่างต่อไปถ้างั้นเดี๋ยวไปรีวิวสกุชชี่ที่เราได้ เออ นี่เหลืออันนึง เป็นเต่า เบดโดนะคะ สีนี้ สีนี้นุ่มมากกล้องเกือบตก อืม slow มาก กล้องนี้โลมาก อันนี้โลมากนิ่มมาก ก็มีสองสีน่าจะอยู่ข้างบน แต่อันก่อนไม่เคยรีวิวแล้ว
ตรงเนี้ยนี่
นี่ นิ่มมากเลยอ่ะ ซื้อมาจากเพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนเขาวันนี้เพื่อนเขามาเว้ยมันเหมาเค้กพึ่งไป ซื้อเค้กพึ่งไป เขาจ่ายค่าซูชิพึ่งหมดแล้วนะ
นี่เราอยู่กับเพื่อนนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราได้มาวันนี้นี่เองก็จะเป็นปังหนอนนะคะ slow มาก หอมมาก slow สุดๆ slow จริงๆอืม ชอบชอบที่สุดชอบชอบมาก หอมมันนุ่มมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ
ไอ้มิวนี่มันเอ้ยไอ้มิวนี่
โอเคนะคะ มารีวิวต่อพอดีเมาส์กับเพื่อนมานานนิดหน่อย นี่ slow มากเลยปังหนอนอันใหญ่อยู่
แกนี่เป็นผู้หญิง
ฮะ
เป็นผู้หญิงยักษ์หมูผี
<laughs> นี่นะ slow มาก พอดีเมื่อกี้แม่เรานะ เสียงเราก็ขอโทษด้วยนี่ slow นี่ อันต่อไปก็จะเป็น เอ่อ มันชื่อ
เขาเรียกว่าวัฟเฟิล
<laughs> วาฟเฟิล นี่ รุ่นใหม่ นิ่มมากเลย
เออใช่
slow slow มากกูหู อูหูนี่ อันต่อไปก็จะเป็นเอ่อ อันนี้ toast แม็ก
ขนมปัง toast
ขนมปัง toast มี magnet อีนุ่มมาก หอมด้วย
อันนี้ไม่ใช่แท้อะ
slow มาก โอเค ถ้างั้นก็หมดไปเพียง
รีวิวทายากิยัง
รีวิวแล้ว
เออดีดีดีเอาเอาไปเอาไป
โอเค ก็หมดไปเพียงแค่
เฮ้ยไก่ไก่ไก่ออกไข่ รีวิวไปยัง
<laughs> รีวิวแล้ว โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้ก็ bye bye เย้ bye bye จุ๊บ